ดีค่ะทุกคนเราจะมาซื้อเครื่องตัดหญ้ากันนะคะ อันนี้จากจังหวะก่อนสี่จังหวะ
อันนี้สี่จังหวะ
อันนี้สองจังหวะนะคะ นี่เลยค่ะ อันใดดีก็กันออก
มันอยู่ที่เราใช้ครับสมมุติเราตัดหญ้าหญ้าใหญ่หญ้าสูงจั่งซี้เราก็เอาสองจังหวะไป
หญ้าสูงสองจังหวะ
ครับ ไอ้ไม้หนาหนาเป็นต้นไม้เป็นต้นอิหยัง
เป็นต้นไม้
แม่นครับแต่คันสี่จังหวะนี่
อ๋อ อันนี้เหมาะสำหรับอัน
อันนี้เราเร่งเร่งแรงแรงไว้ก็ได้มันเร่งค้างค้างไว้เราเราตัดรอบมันสิมาอยากช้าอยู่
อืม
แต่มันก็อยากประหยัดน้ำมันเสียงมันเงียบกว่า
เสียงเงียบกว่า ราคาก็เลยสูง อันนี้จัดจัดโปรอยู่ที่สองพันห้าเนาะบ่ได้ขายเด้อ
แม่น สองพันห้า
หมายถึงให้ความรู้นะคะนี่ แต่ว่าอันนี้ก็ได้คือกัน แต่ว่าจะตัดไม้ได้ตัดต้น
แม่นครับ
สูง
ต้นหญ้าต้นสูงแล้วก็
รอบมันมาเร็ว
รอบเร็วกว่า ก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเอาอันไหนนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ป้าอ้วนก็จะเอาเครื่องนี้เนื่องจากว่า เอ่อที่ที่ไร่มีต้นหญ้าสูงแล้วก็ไม้เท่านิ้วก้อยหรือนิ้วกลางนิ้วนางอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้เครื่องนี้นะคะ ทุกคน
ใบพัดมันอยู่ไหน
อันนี้จะเป็นใบใบกลมใบเลื่อย
อ๋อ มันเป็นใบกลม
นี่ค่ะทุกคน เนี่ยถ้าใครจะซื้อก็ แต่ว่าทางร้านเขาจะ
อันนี้ใบมันอยู่ไหนอะ
ใบอันนี้ครับ
แนะนำ
นี่เหรอ
รู้สึกว่าจะมีรับประกันด้วยนะคะ นี่เลย แต่เราใช้ยี่ห้อนี้ ใช้ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะตากระทิงนะคะ รับรองเลยว่าน่าจะหลายปีอยู่ดอก เนี่ยเพิ่นใจดี แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะเอาไปตัดไม้ไอ้ไม้ไผ่เนาะหรือว่าไม้ยูคาอย่างเงี้ย ก็ต้องเปลี่ยนใบมันจะมีใบสำหรับตัดไม้ต่างหาก เดี๋ยวจะให้พี่เขาทดลองเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกำบังเอ่อ
เปลี่ยนได้ครับอันนี้ใบใบสำหรับ
อ่า safety ตัวเองนะคะ ทุกคนเวลาเรา
ถ้าเราตัด
จะตัดนะคะ
ถ้าถ้าเป็นไม้ถ้าเป็นไม้เท่าเนี่ย
เออ
ขาดไม่ต้องไปเปลี่ยนมันได้
อ๋อ
อ๋อ ถ้าเป็นไม้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งกับขาดโลดพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าเครื่องนี้เอ่อจะจะไม่เงียบเท่าเครื่องสีแดงที่พี่เขาเอามาให้ดูเครื่องสีแดงเป็นสี่จังหวะมันจะเงียบกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่า แต่ว่าเครื่องนี้ก็ถ้างบน้อยก็ใช้ได้เลย นี่อยู่ที่ราคาพันแปดเดี๋ยวจะให้พี่เขาลองเครื่องลองเลยพี่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เติมอ่าน้ำมันสองทีไปไปสองฝานะคะ ทุกครั้งที่เติมน้ำมันเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการแล้วกันนะคะสองฝาเลยค่ะทุกคนนี่เลย
ตัวนี้มันมันใช้รองซื่อซื่อครับมันได้เติมบ่หลาย
โอ้อันนี้ไม่ลองไม่ไม่ได้เติมเยอะนะคะ
แม่นครับ
แต่ถ้าจะเติมจริงๆมันมันต้องเป็นน้ำมันเครื่องอันใดไอ้
มันหนึ่งลิตร เป็นของพวกไดเกียวก็ได้ครับ
ไดเกียวอ๋อเดี๋ยวเราจะซื้อไปด้วยนะคะ
ของของสองที
ทุกคนเราจะซื้อตัวน้ำมันไปด้วย พี่เขาจะลองให้เออจะไม่ได้เติมเท่ากับอ่าเติมปกติต้องเป็นสองฝา เพราะว่าพี่เขาลองเครื่องอาจจะใช้น้ำมันที่ว่าเป็นน้ำมันอันนี้เก้าห้าเหรอคะ
เก้าเอสเก้าห้าได้ไปครับ
เก้าเอ็ดเก้าห้าได้หมดเลย หมายถึงน้ำมันอ่าเบนซินนะคะ ทุกคนเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดเลย แต่ว่าพี่เขาจะลองเครื่องปริมาณปริมาณของเอ่อน้ำมันเครื่องอาจจะน้อยลง เพราะว่าใส่ตามสัดส่วนน้ำมัน น้ำมันเบนซินนะคะ ที่จะเติมเข้าไปในเครื่องนะคะ ทุกคนนี่เลย ดังนั้นเลยจะไม่ได้เท่ากัน เวลาใส่ก็แนะนำให้เอากรองรองด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะลาดลงเนาะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาสอนวิธีการใช้ทุกอย่าง เป็นอย่างคือบอกกล่องใส่
เพราะว่าตัวนี้มัน
เป็นอย่างบ่
ถ้าเราเทแรงบ่บางเที่ยน่ะ แต่หั้นเราไปนำไร่มันสิมีพวก อั่น เศษ พวก อั่น ละออง พวกแบบเกสรหยังนะ เราก็เอานี่กรองไว้ แต่อยู่ร้านมัน มันบ่ค่อยมีเศษอันนั้น
อ๋อเขากันกันเศษหญ้านะคะ ทุกคนที่มันจะเข้าไปในเครื่อง
ครับ แม่นครับ
ถ้าเข้าไปในเครื่องแล้วก็เครื่องก็จะน็อกเลย ดังนั้นก็ต้อง safety ไว้ด้วย นี่ค่ะ
เราก็เปิดตัวนี้ครับ
แต่พี่สอนนำเด้อเด้อ
เปิด
อันนี้ อันนี้ตัวเปิดบ่
มัน มันสิมีเบิ่งข้างศูนย์หนึ่งนี่ครับ
อ๋อศูนย์หนึ่ง
ครับ เราเปิดมาเลยครับ
อันนี้ศูนย์ อันนี้หนึ่ง เราจะสตาร์ทเครื่องค่ะทุกคน
เราก็เอาดึงโช้คขึ้นครับ
ดึงโช้คขึ้นแม่นบ่แล้วก็ดึง เสียง แล้วก็เอาโช้คลงค่ะ
แม่นครับ เราบิดเอาโช้คลง
แล้วตัวเลี่ยงเร่งตัวนี้บ่ นี่บ่เร่ง เสียงเงียบดีอยู่นะคะ <laughs> อุปกรณ์เราหลุดแล้วเราไม่ได้ไขเข้า
อ๋อแล้วเรา
อุปกรณ์เราหลุด <laughs> แต่เสียงแน่นดีอยู่นะคะ เวลาซื้อก็ที่จริงแล้วจะให้พี่เขาลองสองเครื่องเทียบใส่กัน แต่ว่าพี่เขาบอกว่าถ้าจะเอาเครื่องไหนก็คือต้องลองเครื่องนั้น เพราะว่ามันต้องเติมน้ำมันเข้าไป มันจะกลายเป็นเครื่องเก่าเนาะ แล้วลูกค้าคนถัดไปจะไม่ได้
เอาอันนี้ลองใช่ไหมลองอย่างนี้ใช่ไหม
เขาจะไม่ซื้อเนาะถ้ากลายเป็นเครื่องเก่า แต่ว่า
แล้วก็ไปพัดตรงนี้เหรอ
ฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าเสียงเครื่องแน่นดีอยู่นะคะ
เอาเอาใบใส่ตรงนี้ก่อน
เอาใบใส่พี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ประกบ
ทดลองให้เบิงเลยค่ะ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะทำไม่เป็น อ่ะพี่เอามาให้พี่เขาทดลองใส่ไปโลด เดี๋ยวจะให้พี่เขาใส่ไปเลยนะคะ ใครที่ซื้อเครื่องนะคะแนะนำให้ทางร้านใส่ให้เลยนะคะ
มีตัวไข่ไหม เขามีให้ไหมตัวไข่อะ
หรือว่าให้ดูไว้เผื่อว่าเราเอ่อ
มีครับเป็นบล็อก มันเป็นบล็อกนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะได้ทำเป็นเนาะ เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ให้ดูเลย นี่ใบหงายด้านนี้ขึ้นที่จะมีตัวอ่าตัวนี้นะคะ ที่เราเอาแหวนใส่ แหวนใส่แล้วก็ไขเข้าไปเลย แหวนมีสองชั้นนะคะ ทุกคนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็น็อตตัวเมียใส่ไปนะคะ ตอนนี้ใบพัดจะหลุดไม่ได้นะ คงรู้เนาะ คนที่ตัดหญ้านะคะ
ไข่นั่นเนี่ย
ใบพัดจะหลุดไม่ได้เลย เราต้องไขให้แน่น เดี๋ยวพี่เขาเอาอุปกรณ์มาให้เลย เพราะว่าเราจะเอาไปแบบพร้อมใช้งานเลยค่ะ กำลังหาอุปกรณ์อยู่นะคะ ใครที่กำลังจะซื้อเครื่องตัดหญ้าดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าถามว่าพันกว่าบาทนี่ น่าจะใช้ได้นานอยู่นะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าทุกทุกยี่ห้อนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ความพอใจบางคนก็ติดที่แบรนด์แต่ก็ราคาค่อนข้างสูงก็ต้องยอมรับนะคะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าระหว่างราคาพันแปดถ้าคุณไปจ้างคนเสียหยาเนาะไอเนาะ
ครับ
เบิร์ดหลายก็พันแปดทุกคน หมดเยอะกับพันแปดเด้อบอกไว้ก่อนทั้งค่ากินค่าอาหารเนาะเนี่ย ใช้ไปโลด ตอนนี้คือคือเผื่อใจว่าถ้าเกิดว่าใช้ได้เกินสองปีหรือสามปีถือว่าคุ้มค่าแล้ว อันนี้เป็นตัว
เป็นตัวล็อก
ตัวล็อกเราจะล็อกอ่าตัวใบพัดนะคะ
แกน
ตัวตัวที่รองใบพัด เราจะล็อกเขาไม่ให้เขาขยับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตราย ใบพัดใส่ ที่เขาจะล็อกให้ นี่ค่ะ ความในใส่อีกรอบ ไม่งั้นเขาจะตามเราต้องล็อกไว้ก่อนด้านล่าง ไม่งั้นหมุนเข้าไปก็จะไม่แน่น แนะนำให้ทางร้านทำให้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้เอาไปทำเอง
อืม
นี่เลยจ้ะ ให้ดูเป็นตัวอย่างไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าทางร้านเขาลืมใส่อะไรไปก็ทักท้วงได้นะคะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าต้องปลอดภัยเท่านั้นนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะ อุปกรณ์เขามีให้นะคะสำหรับป้าอ้วนเป็นผู้หญิงก็ต้องให้พี่เขาทำให้ก็จะดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่มีหัวนะ ทางด้านนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยจ้ะ ที่นี่มาอุดหนุนได้นะ ใครที่อยู่อำเภอน้ำโสมนะคะ เดี๋ยวสาดไปทางร้านนิดนึง มาอุดหนุนได้นะ ร้าน พี เอส นะคะ พี เอส พี เอส อาร์ เค จำกัดนะคะ ใครที่อยู่ที่นี่นะคะ สินค้ามีมากมายเลยนะคะ ของใช้เกษตรมีมากมายเลยนะจ๊ะ เนี่ยเลย ทั้งปุ๋ยทั้งสินค้าเกษตรทุกประเภทเลยนะคะ ใครอยู่ที่ใกล้ใกล้ๆนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ มาอุดหนุนทางร้านได้นะ รีวิวให้ด้วยนะนี่ <laughs> ใจดีค่ะ พี่เขา take care ดีมากๆ เจ๊กับเฮียก็ใจดีนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนใจดีมากๆค่ะ แนะนำให้เลย ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรนี่ เจ้าหน้าที่ประกบทุกคนเลยนะคะเออจะได้เข้าใจเพราะว่า
อันนั้นอะไร
อันนี้เป็นของน้ำมันเนี่ย
ทางนี้ก็ไม่รู้เรื่องเครื่องตัดหญ้าหรือว่าซื้อปุ๋ยเนี่ยแนะนำแบบ
อันนี้มันคนละตัว
น้ำมันอะไร
จนอึ้งเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็เราก็จะดูเป็นน้ำมันเครื่องไปด้วย
ต้นลุก
ไรเกียวสองที
สองจังหวะ
ต้องเอานี่ไปเนาะ
แม่น
อ่ะพี่หยิบมาปองนึง
เอ๊ะเห็นพ่อเห็นพ่อก็ใช้กระป๋องไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวะ
ส่วนมากก็ใช้ไดเกียวนี่แล้วก็ไอของแอดวานซ์
กระป๋อง
อ๋อเอา
ขอ
Advance ดีกว่าค่ะพี่
อันไหนจะดีเออ
เอาเอา Advance นะคะ ทุกคนสองทีนะคะ
เอาอันนี้
มันน้อยนะ
เอา Advance ดีกว่า
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เพราะว่าเราทำอะไรเราก็จะพรีเมียม
เก้าสิบห้าบาท
และอันนี้อ่ะ
ดีเหมือนกันค่ะ
อันนั้นกระปุกใหญ่ร้อยสี่สิบอันเล็กเจ็ดสิบห้าบาท
เอาอันนี้อ่ะ
แต่อันนี้ก็
อันนี้คือผสมกับไอ้นั่นเหรอ
ดีขึ้นมาหน่อย ดีเหมือนกันค่ะทุกคน
ผสมกับไอ้น้ำมันไอ้ เก้าเอ็ดเก้าห้า
อ่ะ
นี่ค่ะ ก็ใส่ตัวเนี้ยสองฝา
อ๋อไอ้ไอ้นี่ลิตรนึงเหรอ
อันนี้ห้าห้าร้อยซีซี
ฝานี่เลยบ่ไอ้
คือครึ่งลิตรเหรอ
ครับครึ่งลิตรเราก็ประมาณฝาครึ่ง
แล้ว อ๋อ
ต่ออันนี้
ฝาครึ่งอันนี้แล้วก็เอาใส่อันนี้กองใส่น้ำมันอันนี้
ห้าร้อย
ห้าร้อยซีซี
ห้าร้อย
ห้าร้อยซีซี
ประมาณครึ่งลิตร
อันนี้เป็นตัวกรองน้ำมันเก้าห้าเนาะ
ครับเป็นกระปุกกันเขา
ดีเซล
ผสมน้ำมัน
อ๋อเฮาเขย่าดบอ
เนี่ย
ไม่ใช่เอาดีเซลล่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดีเซลทุกคนเก้าห้า
เก้า
เก้าเอ็ดเก้าห้า
แนะนำให้ใช้เก้าห้านะคะ นี่เลยจ้ะ มาอุดหนุนทางร้านด้วยนะใครอยู่ใกล้ๆนะคะมีมีเครื่องใช้ เอ่อทางด้านการเกษตรครบครันเลยนะคะที่จอดรถกว้างขวางค่ะ
ชอบใช้สองทีแบบเป็นกระป๋องเหล็กอันนั้นได้นะ
นี่เลยจ้ะ ทุกคน
อันนั้นก็ใช้ได้ใช่ไหม
กระป๋อง ได้ถ้าเป็นสองที
นี่ค่ะ เครื่องตัดหญ้าเยอะมากเลยนะคะใครอยากได้รุ่นไหนก็บอกบอกพี่เขาได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตัดหญ้านะคะทุกคน เครื่องใช้เกษตรมีหมดเลยค่ะ แนะนำเลยนะจ๊ะแล้วจะบอกว่ามี มีเอ่อ ประกันด้วยนี่เลยค่ะด้านนอกของร้านนะคะ รู้สึกว่าเมื่อวานหรือวันก่อนมีมีหมอลำด้วยที่นี่นะคะ
นี่สองวันนะเมื่อวานกับวันครับ
สองมือบ่ เอาบ่โอ้ยไม่ได้
เอา
เมื่อวานเมื่อไอ
มา
ดูหลอดไฟ
หินมา
โอ้
หลอดไฟมีไหม
นี่ค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูใบใบสำหรับตัดอ่าใครที่จะไปตัดไม้ที่เป็นไม้ยูคาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันจะมีด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน มันจะมีใบตัดด้วย
หลอดไฟ
นี่เลยค่ะเอ้าไปใส่ละ ไม่ใช่ล็อกนี่ นี่เลยอันนี้จะเป็นใบ ใบสำหรับ พี่เขาแนะนำเมื่อกี้เนาะใบสำหรับตัด ที่เป็นไม้ยูคาหรือไม้ไผ่อะไรเงี้ยแต่ว่าป้าอ้วนไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะกลัวก็เลยไม่ได้อุดหนุนพี่เขานะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ